เอราวัณนะจ๊ะไปครับลุย
ห้าร้อยเมตรชั้นแรกหรือชั้นเจ็ดเลยครับ
คันแรกห้าร้อยเมตรครับ
ชั้นชั้นเจ็ดสองกิโลค่ะ
ครับนี่เป้าหมายของเราครับหนึ่งถึงเจ็ดชั้น
เบื่อไม่ลง
ไป ห้าพนอครับ ผิดหวังจากวิบากครับ
ยกเลิกกระทันหัน
ลุยน้ำตกกันต่อ
ใจพันทู มา
นี่นะครับอันนี้จะเป็น ป่าพวงนะครับ
นี่ถามว่าถ้าเขามาอนุรักษ์ไว้มันจะมีให้เราเห็นว่าอย่างนี้
อืมแต่อยู่บ้านเราก็หมด เรามาถึงชั้นที่หนึ่งแล้ว นี่ครับ ไปลุยต่อครับชั้นที่สอง
ครับ
ไป ชั้นชั้นอะไรชั้นสาม
ชั้นสามครับ
โอเคชั้นสองเลี้ยวซ้ายครับ
พี่อา
ไปลุยอยู่ที่ชั้นสองแล้วนะครับ
ก็เขาชอบเหมือนกัน
นี่ตาสวยงาม
โอ้น้ำสวยเฮ
ระหว่างชั้นสองกับชั้นสามก็จะมีจุดมัดจำกดน้ำนะครับเข้าขึ้นไปนะครับมัดจำกดยี่สิบครับลงมาก็จะได้คืนครับ ไปครับลุยกันต่อครับชั้นสาม
ไปกันต่อ
เป็นไงครับทางเดินสบายดีไหม
สบายดีครับ
ในทางเดินก็จะ มีบันไดครับเป็นทางขึ้นสบาย
เอาไว้หน้าบ้าน
นะครับมีชั้นสามกับชั้นสี่ข้างหน้านะครับ เราไปไหนสี่เลย
สี่เลยเราสาม
ไปครับเดี๋ยวไปสี่เลย
อีกแล้วเมื่อกี้บอกสาม
ห้าสิบเมตรนี่สามร้อยเมตรเฮ้ยสี่เว้ย
ไปครับลุยกันต่อ ขึ้นไปชั้นสี่ครับดูทางโอ้โห เป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะครับ ไปไปไป <laughs> ไปลุยลุยลุย เราถึงชั้นสี่แล้วนะครับ อกนางผีเสื้อนะครับ
นี่เทียนอ่ะ
เป็นไงครับชั้นที่สี่เดินมาเป็นไงครับ สบาย
เหนื่อยยังไม่หยุดตุด
เนี่ยวิวดี
มีไอ้ชม
อืม
ลมรื่น เฮ้ยเรานี่ได้ไหม
อืม นี่ครับโอ้ย
มึงเอาชั้นเจ็ดเลยเหรอ
ป่าบานเลย
เฮ้ยชั้นนี้ก็ปลาเยอะนะ
มาแล้วสไลเดอร์ครับ
โอ้โหเอาไปตรงนั้นเลยเหรอ
ตุ้ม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 
นอกเลน
ไปมาแล้วครับ ไม่ลื่น มาแล้วมาแล้วลุ้นกัน ไป ตูม
ลมสวยลมน้ำไม่บาน
ห้าแต้มห้าแต้มครับ
เราที่
อืม นี่ครับชั้นห้าถึงเจ็ด
ปลาสะแงะป่ะ
อืม
อ่าสะแงะไม่ได้มันนั่นมันต้องสะแงะแล้ว
สะแงะสะแงะสะแงะที่ใต้อะที่แพงอะ
เดียวกัน
ทำไมมันสั้นอ่ะ
ก็บอกว่ามันกระโดดมันโดดกระโดด
นี่กำลังวิเคราะห์เรื่องปลากันอยู่
แล้วมันขึ้นมาไง
มนุษย์เนี่ย
คนมาปล่อย
มันน่าจะขึ้นตอนน้ำมาเยอะป่ะ
เฮ้ยมันจะขึ้นไงได้
นะอ๋ออาจจะแบบน้ำบ้าฮะเออแล้วก็แทะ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 ขึ้นมาเออใช่ใช่
เย้ชั้นห้า ลงไปครับ ยังไงดิเลยสองชั้น ทางเดินชิวๆครับ อืม อืม
ก็ต้นไม้แล้ว
นี่ครับแล้วก็ลอง ลองเอาน้ำลูบหน้าเลยเร็ว เร็ว
น้ำน้ำ
น้ำลูบหน้าเลย
ซื้อมาทุ่นกุ้งมาจับปลาไปเลี้ยงบ่อ
อืม
Oh yeah, we got the
เออ hello monkey
มังกี้
นี่
เฮ้ยเดี๋ยวไปเก็บดิ
เฮ้ยลิงบานเลยวะ
เดี๋ยวแม่ลงมาปุ๊บ
นู่นไง
เห็นไหมเห็นไหมเห็นเปล่าน้องมองยักษ์ลงมาเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้เดี๋ยวเฮ้
เฮ้ย เหี้ยไปดีกว่า
มันมันอยู่ดีๆไปดึงอีแม่มัน
มองมอง
ที่เลยทีนี้
นี่ลูกมันน่ารัก โน่นนู่นไอ้ไอ้เสื้อเหลืองนู่น
มันมองไอ้เสื้อเหลืองเลยปะล่ะ
ไอ้เสื้อเหลืองนู่น
แม่ลูกมันอ่ะ
มอง
baby baby
เออ baby monkey
เออ
โน่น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 มาหา
นี่นี่ไอ้เสื้อเหลืองนี่
เหี้ยมาแล้ว
มันเอาแน่แหละ
เฮ้ยต่อมันมาแล้วว่ะแรงยู่เฉยยู่ยู่เฉยนี่ เฮ้ยลองยู่เฉยนี่
ต้องอยู่เยอะนี่
เอาละครับตอนนี้เรามาถึงที่ชั้นห้าแล้วนะครับเบื่อไม่ลง เป็นไงครับเดินมา
โอ้พอได้ครับ
พอได้ บรรยากาศดีครับสดชื่น ดูน้ำตกครับนู่นสวยงาม เฮ้ยเราลงเล่นชั้นนี้ก็ได้วะ
ร้อนนะพักก่อน
นะครับเดี๋ยวเรือชัชวาลไม่มา
ให้ลงกลุ่มนี้
ไปเดี๋ยวล้างหน้าล้างตากันหน่อยครับชั้นนี้ นี่ชั้นห้าเหรอ เป้าหมายเราเลยสองชั้น ไปไปไป ฮะ
น้ำเย็นเยียบเลย น้ำข้น
ครับ
ไป อาจารย์เราหมดแรงครับพี่ตอนนี้ หมดตอนนี้ ตอนนี้แทบจะไม่มีใครแล้วครับระหว่างทาง ไปครับลุยกันต่อ ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ชั้นหกแล้ว นี่ โขดหินในลำธารแล้วเป็นไงบ้างครับ
ชิวๆครับ
ชิวๆ โอ้ยบรรยากาศสวยงามครับ เหมือนฝนจะตกด้วยครับตอนนี้ นี่ครับธรรมชาติมาก นี่มาครับชั้นเจ็ดแล้ว ทางก็จะเป็นบันไดสลับกับหินแล้วครับ มาแล้วครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้นเจ็ดแล้ว ระวังพึ่งด้วยนะ ครับเป็นไงสวยงาม
พวกนี้เสียงเขาบอกเนี่ย
อืม นี่ครับสิ่งคือผู้พิชิต
อ่า
ครับดุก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 ไปแล้วครับโอ้โห
ปากเปิดชิบหายหมดเลย หมูหมูหมู
ผิวจัดเย
หมูป้าเอ้ย้ หมูป้าหมูป้า
ผิวจัดให้อาหารปลากันเม็ดอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันครับที่ลิงมันกินอ่ะ
เออเออ แมทอีนูน
ป๊อป
บ๊อบ
กินไหมโอ้
ไป ดับสองลง
ย
เดี๋ยวก่อนดิ หาย หาย
เออ
ม็อบ
ปั๊บแม่
อ๋อผมไม่กินผลไม้นี่แน่ ไม่โอ้
ปั๊บโอ้ย
ย
นี่ชั้นที่สามแล้วครับ
แต่น้ำมันลึกมันน่าจะได้
อืม นี่เข้าไปข้างในมีถ้ำด้วยนะ สวยงามครับชั้นนี้
ถ้าลูกดอกลูกดอกบินฟามาแข่งแข่งเรื่องแม่บ้านเลย
จะเอาให้ได้ จะเล่นมันให้ได้
ตัวคนนี้
นี่ดูปลาเลยครับ
ใส่กระเป๋าไว้
ปลาต่อยขาบ้านเลย อ่ะ
เว้นไว้ก่อนชิวๆครับ
เออ
คนรักธรรมชาติ รักป่ารักเขา แต่เขาไม่รัก
ไอ้นนนั่งล้างตีนในนี้ <laughs> ในป่า
เฮ้ยตัวใหญ่มาใช่มันงับผม
นี่ครับดูปลา มีคนให้อาหารอยู่
ลูกปลา เราเป็นคนรักสัตว์
อโลมาครับ
ปลาวิวหลักล้าน
ป้อนกับมือป้อนกับมือ
มาแล้วครับมับ
กินไหม
อยู่นะครับมันก็เราตัวนั้นต่อม
อืม
ได
อ่าต้องให้มีเสียงลำต่อม
้ ที่ป่าดินที่ป่าดิน นิ้วนิ้วอย่างนิ้ว
เออโอ้โหเนี่ยมันจ้องอยู่เลยว่ะเอาคิดไปคิดไป
กินป่ะ
ตีนเอาเอาคิดตัวเองไปคิดเอง
อ้าว
เอ้ยกินเว้ย อืม ใส่มือไม่กิน
แต่มือไม่กินต้องกินกิน
ต้องให้ทั้งเสียงทั้งต่อม
อืมต้องมีเสียง เดี๋ยววิ่งไงไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้า
อืม กับพกไม่ไหวซื้อตั๋วแล้ว
เราเก็บแรงไว้เดินนี่คือมั้ง
นี่ลุงไงโอ้โหความเร็วร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้ ป๊า
เยอะไปเนี่ย
บ อืม